หากคุณกำลังเห็นคลิปนี้อยู่อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านค่ะนั่นหมายความว่าเราเป็นผู้มีบุญสัมพันธ์ต่อกัน วันนี้ชีวิตของคุณนั้นจะเป็นอย่างไร จะทำยังไง ให้เรานั้นมีความสุข และประสบความสำเร็จในวันนี้ได้ค่ะ วันนี้ค่ะ หลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าเราอยากจะพักอยากจะอยู่กับตัวเอง อยากให้เวลากับตัวเอง อยากที่จะรีแลกซ์ผ่อนคลายอะไรในบางอย่าง วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งนะคะ ที่เรามักอาจจะมีอารมณ์ของความขี้เกียจเกิดขึ้น ถ้าหากว่าเรารู้สึกแบบนี้ไม่ผิดเลยค่ะ ให้เราอยู่กับความรู้สึกแบบนี้แหละค่ะ และยอมรับว่าเรื่องที่มันเกิดขึ้น สิ่งต่างๆ เราอาจจะเหน็ดเหนื่อยจากการทำงาน จากการแก้ไขปัญหาหลายๆ วันที่ผ่านมา เราอาจจะแก้ไขกับเรื่องราวต่างๆ ที่หลากหลาย วันนี้ความเหน็ดเหนื่อยเกิดขึ้นในหัวใจ ไม่ได้ผิดอะไรนะคะ ขอให้เรานั้นหาเวลาอยู่กับตัวเอง พักผ่อนให้เพียงพอ และบางคนวันนี้อาจจะมีอาการของอาการที่นอนไม่หลับก็ได้ค่ะ เพราะความวิตกกังวลต่างๆ ที่อยู่ภายในจิตใจลึกๆของเราแล้ว มันกำลังทำงานอยู่ การที่เราใช้สมองโดยอัตโนมัติ ภาวะของความคิดซ้ำไปซ้ำมา จะมีผลกับการนอนของเราค่ะ ถ้าหากว่าใครกำลังเห็นไพ่ใบนี้อยู่นะคะ อยากให้ผ่อนคลายอารมณ์ตัวเอง หาอะไรทำที่มันสบายใจ ดูอะไรที่เรารู้สึกเพลิดเพลินค่ะ วางเรื่องราวต่างๆลง วางอารมณ์ต่างๆของเราลง แล้วพักให้หัวใจของเรานั้นได้เกิดความสมดุลในหัวใจค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ เพราะที่นี่คือเปิดแผนที่ชีวิตลิขิตเอง by ณัฏฐ์หมอใจ หากคลิปนี้ดีและมีประโยชน์กดหัวใจคอมเมนต์แล้วแชร์ออกไปให้กับคนที่คุณรักค่ะ